สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคุณกำลังอยู่กับ Channel Artornative นั่นเองนะครับและนี่คือเกม onepiecebountyrush นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่จะมาทำการนะครับบอกตัวละครทั้งหมด5ตัวละครนะครับผมที่มือใหม่สามารถที่จะหยิบมาเล่นได้นะครับผมต้องเข้าใจคำว่าเน้นว่ามือใหม่นะครับเพราะว่ามือใหม่สำหรับเกมนี้นะครับก็อาจจะยัง dodge ไม่แม่นอาจจะคาดการ skill ศัตรูไม่เป๊ะนะครับผมดังนั้นถ้าคุณมี5ตัวละครนี้นะครับอาจจะไม่ต้องใช้ skill play เยอะนะครับผมก็สามารถที่จะเริ่มต้นนะครับผม ID แล้วเล่นได้แน่นอนครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวไปพบเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับและไปพบกันเลยนะครับกับตัวละคร5ตัวละครครับผม เอาละครับตัวละครแรกของเรานะครับผมนั่นก็คือโกดีโรเจอร์นั่นเองนะครับเป็นราชาโจรสลัดนะครับผมตัวละครนี้มีความโกงของเขาค่อนข้างโหดเลยนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่เหมือนกันนะครับผมถ้าคุณกำลังโพสต์หา ID นะครับผมซึ่งแน่นอนครับตัวละครนี้นะครับมี skill คามุสลีนะครับผมค่อนข้างระยะไกลเลยนะแล้วก็แบบว่าสามารถเก็บ stack ได้ถึง 100% นะครับผมเมื่อเขาปาดครบ5ครั้งจะแรงมากเลยนะครับ นะแล้วก็แน่นอนครับ skill 2ก็เป็น skill ที่ค่อนข้างโกงอีก skill นึงนะครับคุณจะขัด skill 2โรเจอร์ได้มีแค่ทำการ knockback เท่านั้นนะครับผมนะถ้าไม่ knockback นี่ก็คือแบบเป็น skill ที่แบบเขาจะไม่ติดฐานะนะครับผมแล้วก็ไม่เรียกว่า def ตอนนั้นนะครับพลังป้องกันมากกว่า 70% เลยนะครับผมที่บวกเข้ามานะครับผมดังนั้นเนี่ยเขาจะใช้ skill 2ได้อย่างโกงมากเป็นตัวหนึ่งที่ skill charge โกงที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้ดังนั้นเนี่ยคุณไม่เป็นต้องหลบศัตรูอะไรเลยครับผมถ้าเขาไม่มีมั่นใจว่าเขาไม่มี knockback แน่นอนนะครับผมคุณสามารถชาร์จใส่หน้าเขาได้เลยนะครับผมเหมาะสำหรับมือใหม่กันเลยทีเดียวนะสำหรับโรเจอร์ตัวนี้นะครับผมและแน่นอนครับตัวละครสาย damage burst damage สุด โต่งแบบนี้นะครับผม เขานะครับผมเหมาะสมกับเหรียญ damage นะครับผมนั่นก็คือเหรียญ3ฟรีนะครับผมก็มีทั้งหมดมีเป็นฟรีเดส3ฟรีนะครับผมแต่ว่า ถ้าคุณไม่มีในส่วนของลูซี่เนี่ยคุณก็สามารถใส่ฟรี2ปีได้นะครับก็สามารถแทนกันได้นะครับความต่างก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับผมเผลอๆแม่งแรงกว่าด้วยนะครับผมนะสำหรับสายนี้บางคนบอกว่าใส่โบอาดีไหมนะครับสำหรับพี่นะครับโบอาน่าจะเหมาะอาคามากกว่านะครับแต่โรเจอร์ก็สามารถใส่ได้นะครับมันก็จะเพิ่มความถึกได้แต่จริงๆแล้ว ตัวละครเขามีความถึกค่อนข้างโหดเลยนะครับผมนะเพราะว่าเขาสามารถ ที่จะโดนตี 20% และเด้งเลือด 30% นะครับเหมือนตัวละครเป็นอมตะเลยนะครับจะฆ่าเขาก็คือต้อง skill เดียวให้แตกเลยนะครับผมนะให้โดนแบบเกิน 50% อะไรประมาณนี้คือแรงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแน่นอนครับตัวละครเขามันแพ้ทางอยู่แค่ตัวเดียวครับผมในเกมนะครับผมในประมาณ 150-60 ตัวเนี่ยเขาแพ้แค่ตัวเดียวนะครับผมนั่นก็คือ อาคาอินุเท่านั้นนะครับผมนอกนั้นคือไม่แพ้เลยนะครับค่อนข้างโหดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวละครนี้เหมาะสำหรับมือใหม่มากคุณไม่เป็นต้อง dodge เก่งเลยนะครับผมกดชาร์จแล้วก็แตกแน่นอนนะนะครับผมชนะ sup ฟ้าได้ทุกตัวนะครับผม meta ฟ้าได้ทุกตัวนั่นเองนะครับแน่นอนครับตัวละครนี้ผมให้ไปเลยนะครับผมความโกงนะครับผมความเก่งนะครับผมคือ5ดาวเลยนะครับผมนะ นะครับแล้วไงก็ลองไปสุ่มเล่นกันดูนะครับตัวนี้ต้องดองเพชรนิดหนึ่งครับผม ตัวละครที่ 2 ของเรานะครับผมที่เล่นง่ายมากๆนะครับเหมาะสำหรับมือใหม่เลยครับนั่นคือลูฟี่ตัวนี้นะครับผมลองลด rank ลงไปดูนะครับหรือว่าเริ่มต้นดูนะครับผมคุณจะเจอลูฟี่ตัวนี้เยอะมากนะครับผมเนื่องจากว่าเขาสามารถเก็บ stack ได้นะครับราวๆ 75% นะครับผมแล้วก็เขาสามารถแปลงร่างที่จะเป็น2ร่างได้เป็นทั้งสายหมัดและสายวิ่งนะครับผมดังนั้นตัวละครนี้คุณเป็นตัวเดียวเลยนะครับผมที่สามารถ ที่จะเล่นได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนตัวเป็นสายวิ่งนะครับผมแต่โดยพื้นฐานเขาคือสายหมัดนะครับผมดังนั้นก็เล่นเป็นเชิงสายหมัดละกันนะครับผมทำ damage ไปนะครับโอเคนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวละครนี้นะครับก็ค่อนข้างโหดค่อนข้างเกรียนนะครับเพราะว่าการต่อยสายโล่นะครับผมเขาแตกทุกตัวนะครับย้ำว่าแตกทุกตัวนะครับไม่แพ้ตัวอะไรเลยนะครับผมสำหรับสายโล่นะครับผมดังนั้นเขาก็สามารถที่จะ แปลงร่างนะครับผมแล้วก็ใช้หมัดคิงคองกันอันทรงพลังของเขาเนี่ยทำลายศัตรูได้แทบจะทุกตัวในเกมเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าโกงมากๆตัวนี้นะครับเพราะ damage ของเขามันไม่สน def นะครับผมสำหรับร่างบาวแมนนะครับผมนะแล้วส่วนร่างสเน็กแมนก็ยึดธงไวขึ้นมาอีกนะครับค่อนข้างโกงเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับตัวนี้ถ้ามือใหม่มีตัวละครนี้อยู่ในกำมือนะครับผมบอกเลยว่าตัวละครนี้แม่งเอาแค่เวล 80 นะครับผมหรือ 70 ก็ได้นะครับผมชนะตัวละครเวล 100 ได้แทบทุกตัวนะครับผมดังนั้นความห่างชั้นของ ID ก็เริ่มจะน้อยลงนะครับผมถ้าคุณมีตัวละครนี้ก็สามารถที่จะฆ่าแล้วก็กดหัวเราะได้เลยทีเดียวนะครับผมว่าโอ้ฉันนี่ฆ่าเลเวล100ได้เลยทีเดียวนะอะไรประมาณนี้นะครับผมและแน่นอนครับตัวละครนี้เหมาะกับเหรียญ3โบอามากที่สุดนะครับผมเพราะว่าลูฟี่นั้นนะจำเป็นที่ต้องมีความถึกของเหรียญโบอาด้วยนะครับผมส่วนความแรงของเขามันไม่ใช่ข้อกังขาอยู่แล้วนะครับคุณสามารถแบบต่อยได้อย่างรุนแรงอยู่แล้วนะครับผมแต่ข้อเสียของเขานะครับเขาแพ้โรเจอร์อย่างชัดเจนนะครับผมถ้าเจอโรเจอร์คือเอาง่ายๆว่า วิธีชนะโรเจอร์ได้คุณต้องมีร่างสเน็กแมนไว้เตรียมพร้อมนะครับเพื่อขัด skill ได้ถ้าคุณสามารถขัด skill เขาได้คือจบนะครับผมแล้วก็ความเกรียนของเขายังไม่จบนะครับผมเมื่อเขากดใช้ skill เนี่ย มันก็จะ cooldown ไวมากนะครับผมนะถ้าคุณแบบแปลงร่างกลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ cooldown ไวมากนะครับแล้วก็สามารถใช้ skill ต่อได้คือมันโกงเลยนะสำหรับการ cooldown ของเขาโกงมากๆนะครับผม นะครับผมถึงแม้จะแพ้โรเจอร์แค่ตัวเดียวแต่ว่าตัวละครมันเก่งมากๆเลยนะครับถ้าคุณมีติด ID ไว้ค่อนข้างจะดีนั่นเองนะครับเป็นเรียกว่าเป็นไซตามะแห่งเกมวันพีซเลยทีเดียวนะครับแน่นอนครับตัวละครนี้พี่ให้ไปเลยนะครับผม5คะแนนนะครับผมคือเก่งมากๆนะครับถึงแม้ช่วงหลังจะโดนเปรอสกระทืบนะครับผมแต่ความเก่งของเขาก็ยังเก่งอยู่นั่นเองนะครับ ตัวละครที่ 3 ของเรานะครับผมนั่นก็คือเปโลเปรอสเปลอสเปโลนั่นเองนะครับเป็นตัวละครสุดเกรียนในยุคนี้เลยนะครับน้องๆก็คุณสามารถเปิดได้นะครับผมช่วงนี้กาชาเข้ามานะครับผมนะเป็นตัวระดับ Legend นะครับก็ถือว่าเก่งเลยนะครับผมเพราะว่าเขามี skill ในส่วนของลูกกวาดและสามารถทำ combo ได้นะครับผมและเมื่อคุณตีติดฐานะได้แล้วเนี่ยนะครับผมก็สามารถที่จะโจมตีเขาอย่างรุนแรงได้นะครับผมเรียกได้ว่าแพ้ ไม่แพ้ตัวอะไรเลยนะครับผมเพราะว่าความเกรียนของเขาถือว่าเป็นตัวในเชิงที่เล่นง่ายนะครับผมเพราะว่า skill ของเขาเนี่ย สามารถที่จะแบบว่าโจมตีศัตรูได้ทุกตัวทุกตัวเนี่ยคือติดฐานะลูกกวาดแน่นอนนะครับผมถึงแม้ว่าคุณจะไปเจอตัวที่ไม่ติดฐานะนะครับแต่ถ้าโดน damage ของพลังโจมตีของเขาไปเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วก็ เป็นตัวละครสำหรับผมแล้วเป็นตัวละครที่เล่นง่ายง่ายเลยนะครับผมเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยใช้ง่ายมากแล้วก็โดนง่ายด้วยหลบยากนะครับผมแต่ว่าวิธีการใช้มันก็ไม่ได้ยากมากนะครับผมคือให้มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุดคือคุณต้องใช้ในจังหวะที่เขาเผลอให้ได้นะครับผมหรือว่าเป็นตัวสาย support แถว2ประมาณนั้นนะครับผมถ้าคุณทำแบบนั้นได้นะครับผมคุณก็สามารถที่จะพลิกเกมได้นะครับถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็นคนฆ่าศัตรูในตอนที่มันติดแข็งนะครับผมแต่เพื่อนเราตอนนั้นก็สามารถที่จะหลุดรอด หรือพ้นวิกฤตออกมาได้นะครับผมซึ่งตัวละครนี้มีประโยชน์สำหรับทีมมากๆเลยทีเดียวนะ ส่วนเหรียญที่เหมาะเขานะครับผมยังเชียร์เป็นเหรียญ3ฟรีนะครับผมแล้วก็ในการจัดแท็กของเขานี่ถ้าคุณสามารถจัดแท็ก7เทพโจรสลัดได้นี่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมแล้วก็การตี3จังหวะของเขานะครับผมก็มีโอกาสติดฐานะลูกกวาดถึง 50% เลยนะครับผมค่อนข้าง มีประโยชน์สำหรับทีมมากๆเลยนะครับยุคนี้นะครับผมแล้วเปโรสเปโรนะครับเอาตรงๆเลยนะครับผมพี่เคยเล่นตัวละครเลเวล100นะครับผม แล้วไปเจอเปโรสเปโรเลเวล60โดนมันฆ่าตายนะครับผมเรียกได้ว่าโอ้โห มันไม่ธรรมดาจริงๆนะสำหรับเปโรสเปโรนะครับแล้วสังเกต combo ของเขาให้ดีนะครับผมกด skill 2แล้วก็ skill 1นะครับผมนะกด skill 1แล้วก็ skill 2นะครับขออภัยนะครับผมก็สามารถที่จะเป็น combo แล้วก็สามารถเข้าไปตี3จังหวะเอาง่ายๆว่า combo ชุดนี้ skill ชุดเดียวแตกนะผมเรียกเป็นชุด skill นะครับผม skill ชุดเดียวแตกแล้วเขาไม่แพ้ตัวอะไรเลยนะครับผมนะโอเคถึงแม้จะเจออาคาโดนเรียกได้ว่าเล่นยากไปบ้างนะครับผมแต่ว่าถ้าจังหวะเปโรสเปโรไม่แนะนำให้เดินบวกนะครับผมเพราะว่าเขาค่อนข้างเชื่องช้านะครับแต่ skill มีประโยชน์แน่นอนครับถ้าเจออาคาก็ต้องถอยออกมาก่อนนะครับตัวละครนี้ความเกรียนเอาไปเลยนะครับผม5กะโหลกเลยทีเดียวนะครับผมเป็นตัวละครที่ค่อนข้างโหดนะถ้าใครมีติด ID ไว้ผมบอกเลยว่า passive แบบนี้นะครับผมโกงมากๆเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับอีกหนึ่งตัวละครนะครับผมที่เล่นง่ายมากๆนะครับผมไม่ต้องใช้ skill play อะไรมากมายนะครับผมและสามารถกันธงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมนั่นก็คือในส่วนของยูตัสคิดนะครับผมหลายคนบอกว่าโอ้พี่เดี๋ยวนี้ยูตัสคิดเล่นยากนะครับผมหันไปเล่นไคโดกันหมดผมมองอย่างนี้นะครับผมมองว่าไคโดมันโดนโรเจอร์หนักมากนะครับผมมันโดนโรเจอร์ถึงขั้นแพ้หนักมากจริงๆเลยนะแต่กัปตันคิดนะครับผมถ้าเทียบแล้วนะครับไปโดนลูฟี่มาตัวหนึ่งนะครับผมนะลูฟี่ถือว่าโหดนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเกมนี้นะครับผมมันเป็นการยื้อธงนะครับผมถ้าการยื้อธงของเขาเนี่ย สามารถที่จะกันจนเพื่อนเติมได้เนี่ยผมมองว่าแค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วรวมไปถึง skill ของเขานะครับผม skill ของเขามี knockback ถึง2ท่านะครับผมก็สามารถทำให้สายวิ่งกระเจิงได้ข้อเสียของเขาที่ผมเห็นเลยชัดเจนคือเขาไม่มีกัน knockback นะครับผมดังนั้นถ้าเขาโดน knockback ออกธงเนี่ยค่อนข้างลำบากเหมือนกันแต่แน่นอนครับพอเขาออกธงแล้วนะครับผมเขาก็มี knockback สวนคืนได้อย่างแน่นอนนะครับที่บอกว่าตัวละครนี้เล่นง่ายผมวิจารณ์ในเชิงที่ว่าแค่ยืนธงเฉยๆเลยนะครับผมแล้วก็กด skill 2นะครับผมที่เป็น โลหะของเขานะครับผมรอบตัวนะครับคุณก็จะเด้งเลือดนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะกันธงณจังหวะนั้นทำ damage พร้อมกันโดยที่คุณไม่ต้องโจมตีเลยนะครับผมเพราะว่า skill มันโจมตีศัตรูอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่เชื่อคุณลองไปเล่นดูนะครับตัวละครนี้เอาง่ายๆว่าระวังลูฟี่ไว้ตัวเดียวพอนะครับผมนอกนั้นผมไม่กลัวเลยนะครับผมเพราะว่าเขามีลด damage รวมๆแล้วถึง 80% นะครับผมแล้วก็ใช้เหรียญด้วยนะครับก็จะกัน damage ได้เยอะมากนะครับตัวละครนี้ไม่ต้องกลัวทั้งโรเจอร์ทั้งอาคานะครับผมถ้าอาคากดอมตะคุณ dodge ให้ได้แค่นั้นเองนะครับพอ dodge ได้แล้วคุณก็กด skill 2นะครับผมมันก็สามารถที่จะ ทำให้อาคาหมดอมตะได้นะครับจริงๆส่วนตัวนะครับกัปตันคิด กับอาคานะครับถ้าอาคาบวกกับเราในธงนะครับผม 1-1 นะครับผมยังรู้สึกว่ากัปตันคิดมีภาษีเยอะกว่าที่จะชนะได้ด้วยนะครับผมยิ่งโรเจอร์ไม่ต้องสืบเลยนะครับผมเรียกได้ว่าชนะได้แน่นอนนะครับเป็นสายโล่ที่มี damage นะครับผมแล้วก็มีความป่วนอยู่ในตัวนะครับตัวละครนี้กันธงโหดมากนะครับผมดังนั้นถ้าคุณมีไว้ใน ID สำหรับมือใหม่นะครับเล่นง่ายแค่ยืนกันธงไม่ต้องทำอะไรเลยครับยืนกันธงอย่างเดียวค่า sup นะครับผมหรือใส่ tag นะครับผมโซออนแกนไลน์ได้บอกเลยว่าลูฟี่ก็ลูฟี่เถอะนะครับผมลองมาต่อยดูนะครับผมคือโหดมากๆสำหรับตัวนี้นะครับลองมาเล่นกันดูนะครับสำหรับ กัปตันคิดนะครับตัวนี้ผมให้เรื่องของกันธงไป5กะโหลกเลยเว้ย ตัวละครอันดับ5นะครับผมนั่นก็คือเป็นโคสกิโอเด้งนั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครสายวิ่งยึดธงไว้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับผมที่อาจจะเล่นสายวิ่งไม่เก่งนะครับเพราะว่าสายวิ่งอย่างคาคู่หรือว่า มิดโกลเด้นวีคหรืออะไรก็ตามนะครับผมค่อนข้างจะใช้ skill play เยอะหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันต้อง dodge แม่นๆแล้วก็กด skill แม่นๆนะครับผมเพื่อไม่โดนขัดสำหรับโอเด้งนะครับถ้าคุณมีใน ID นะครับผมก็สามารถที่จะวิ่งยึดธงและพาทีมชนะได้เลยนะครับผมเพราะว่าอะไรครับมือใหม่ไม่เป็นทำอะไรมากนะครับผมกดท่ากันโมโดกินะครับในการพุ่งออกไปหนีนะครับผมหรือว่าเพิ่ม buff ในการวิ่งให้กับเพื่อนได้นะครับแล้วก็โทเกนโทสึกะนะครับค่อนข้างแรงเลยนะครับผมก็คือ เป็นท่าที่โหดมากๆนะครับผมแล้วก็สามารถตีสายโล่ได้ทุกตัวเลยนะครับผมที่มี damage นะครับผมแล้วก็ตัวโอเด้งนะครับมี damage สำหรับสายโล่โดยเฉพาะนะครับผมนะเพราะว่าเขาตีสายโล่ในธงแรงมากนะครับผมส่วนเหรียญที่เหมาะจริงๆนะครับผมสำหรับผมนะ สำหรับที่พี่คิดไว้นะครับผมนั่นก็คือโดฟามิงโกรอวิ่งนะครับผมแล้วก็ลูฟี่เดสโรซ่านั่นเองนะครับเพราะคุณจะได้ทั้ง damage แล้วก็ยึดธงไวโอเด้งเน้นยึดธงดีที่สุดในยุคนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเข้าไปบวกอะไรมากมายนะครับผมแล้วคุณสามารถปั้น sup ปั้น tag ได้หลากหลายมากสำหรับโอเด้งนะครับคุณจะใส่แกนไลน์ก็ได้นะครับผมโลกใหม่ก็ได้เหมาะกับเขาหลายหลาย tag เลยทีเดียวนะครับผมนะแล้วก็เป็นตัวละครที่แบบเล่นง่ายนะไม่ต้องใช้ skill play เยอะเนื่องจากว่าสามารถกดพุ่งนะครับผมแล้วก็เดินหนีแล้วเป็นตัวละครที่ค่อนข้างพลิ้วนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่จะฝึก skill play ในช่วงแรกเหมือนกันนะครับผมถ้าคุณเล่นตัวละครนี้เก่งอยู่ขั้น advance แล้วผมบอกเลยว่าตัวละครนี้นะครับสามารถพาทีมชนะและพลิกเกมได้เยอะมากๆนะครับผม ดังนั้นตัวละครนี้นะครับผมยึดธงไวแล้วก็เกรียนมากๆนะครับผมให้ไปถึง5กะโหลกเลยทีเดียวสำหรับการยึดธงนะครับถือว่าเป็นตัวที่ยึดธงโหดมากและพลิ้วที่สุดเลยนะครับสำหรับโอเด้งนั่นเองนะครับถ้า ก็จบไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับ 5 ตัวละครนะครับที่ถ้าคุณนึกไม่ออกนะบอกไม่ถูกนะครับผมก็สามารถที่จะ ซื้อ ID นะครับผมหรือว่าปั้นนะครับผมรอตู้เข้ามาอะไรอย่างนี้ก็ดองเพชรเอานะครับผมถ้าคุณอยากเป็นสายปั้นถ้าคุณเป็นสายในการซื้อขายนะครับผมก็สามารถที่จะซื้อหาตัวละคร 5 ตัวนี้นะครับผมใน ID ก็สามารถทำให้คุณเล่นง่ายขึ้นนะครับผมหรือคุณอาจจะหาตัวเดียวก็ได้นะครับผมมีงบจำกัดก็หาตัวเดียวก็ได้นั่นเองนะครับโอเคถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมอยากให้ผมทำจัดอันดับตัวละครอะไรอีกนะครับผมหรือว่าแนะนำตัวละครแบบไหนอีกนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
よう、侍。カムサリ。